ท็อปอีสาน PRODUCTION
ครับ
กดติดตามมาด้วยนะครับท็อปอีสาน PRODUCTION ครับ
ครับ
ดูกันจบดูให้ดูให้จบนะคลิปนี้ ดูจบแล้วก็ไปดูคลิปไอซ์สารวัตรต่อโอเคนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดของ บ้านลุงพลนะฮะตอนนี้มีรถตู้นะครับผมมารถตู้สองคันนะมาจากเชียงคานนะครับผม มาจากจังหวัดเลยนะครับเนาะ
เอารางวัลเด้อ
นี่ครับ มาเที่ยวบ้านลุงพลนะครับ สวัสดีครับมาจากไสเนาะครับนี่
มาจากเชียงคานแก่งคุดคู้จ้า
อ๋อมาจากเชียงคานเนาะครับเนาะ มาสองรถตู้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับสองรถตู้สองคันนะครับผม เอฟ ซี จากเชียงคานมาให้กำลังใจลุงพลนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศตอนนี้นะครับได้ครับผมได้ได้ได้ ถ่ายได้ทุกที่เลยครับ
จะได้ เขาจะได้รู้ว่าเรามาถึงนี่แล้ว
ครับผมได้ได้ได้ครับผม นี่นะครับบรรยากาศนะครับมา อ่าหน้าบ้านลุงพลนะครับผมคุณครับพี่ ครับผมครับ ณบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลตอนนี้นะครับผม
มาจากแก่งคุดคู้เชียงคาน
ครับ
โอ้เสื้อสวยแท้
มาจากเชียงคาน
มีอะไรฝากถึงลุงพลได้นะครับมีอะไรฝากได้เนาะ แก่งคุดคู้นะครับเชียงคานนะครับผมมาสองรถตู้วันนี้
เที่ยวแวะมานะครับแวะมา โอ้เสื้อสวยเสื้อสวย
ครับ
เชียงคานสกายวอล์กนะครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเชียงคานนะครับ
เป็น เอฟ ซี ครับมาจากเชียงคานครับ
สวยมาก
ครับผมมีอะไร
เอา เอฟ ซี
มีอะไรฝากถึง
หน่อยครับ นำเสนอเชียงคานหน่อยเร็ว
มีอะไรฝากถึงแนะแนะนำสถานที่เที่ยวของเชียงคานได้นะครับหรือฝากถึงลุงพลก็ได้นะครับ
เสื้อสกายวอล์กนี่ ครับ
แนะนำสถานที่เที่ยวเชียงคานเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำให้ไกล
แนะนำได้นะครับผมแนะนำได้ นี่นะครับผมบรรยากาศเนาะ เอฟ ซี จากเชียงคานมาเยอะเลยครับวันนี้ สองรถตู้นะครับมา ด้วยกันสองรถตู้พี่สองรถตู้ นี่นะครับ
มามามานี่ก่อนมานี่ก่อน
เริ่มคึกคักนะครับบรรยากาศตอนนี้นะฮะ
เดี๋ยวไปส่งไอ้เจ้า
ของเชียงของบ้านลุงพลเนาะ บรรยากาศ เอฟ ซี ถ่ายรูปหน้าบ้านลุงพลนะครับผม
มาเนี่ยเดี๋ยวถ่ายเจ้าไอ้คนเก็บคนเข้ามา กกอกกกอก เอฟ ซี เอฟ ซี
บรรยากาศช่วงอ่าบ่ายโมงนะครับ ก็ยังคึกคักนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มี เอฟ ซี หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม เก็บภาพบรรยากาศนะครับผมของ เอฟ ซี จากเชียงคานนะฮะ
เจ๊เจ๊มาเจ๊เข้ามาเร็ว
กรุงเทพครับในกรุงเทพ
ที่นี่อยู่ตัวแทนของอะไรครับ
ผมเป็นช่อง YouTube ครับ
อ๋อ
ก็ฝากได้ครับยังไงก็ครับ
นี่ครับทีมงานร้านบุษบา
อ่าครับพูดเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเจ้าของร้านพี่
ครับผมครับคนไหนเนาะ
นี่เจ้าของร้านบุษบามะพร้าวแก้ว วันนี้เขามาเที่ยวแล้ววันนี้
อ๋อครับนี่ผม
นี่นี่พี่เจ้าของร้านสัมภาษณ์ได้
นี่นะครับผมบรรยากาศนะครับของ เอฟ ซี จากเชียงคาน
ซีลุงพลครับ
นี่นะครับ เหมือนกับว่า เอฟ ซี ลุงพลอายนิดนึงนะครับผม
จังหวัดเลยนะครับครับเดินทางมา
เชียงคานมาสั้นเนี่ย
พี่ครับเอ่อที่ที่เชียงคานมีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างครับตอนนี้
มีภูทอก
ภูทอก
ทอกแล้วก็มีสกายวอล์กแล้วก็แก่งคุดคู้ค่ะแล้วก็ภูเคยเงิน
อืมครับผมครับผม นี่ครับที่แนะนำสถานที่เที่ยวเนาะ
ไม่หายเป็นในคนเชียงคานเราก็คนเชียงคาน
มาจากท่าพนมค่ะ
อ๋ออยู่ซอยสิบสาม
มาจากท่าพนม
ธาตุพนมมีงานอะไรบ้างครับที่จะมาถึงนี้
ที่มาถึงบอกค่ะงานบวงสรวงพระธาตุแล้วก็ ยกยก
ช่อฟ้า
ยกช่อฟ้าค่ะ
โอ้ครับที่ธาตุพนมแล้ววันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
บวงสรวงยี่สิบเอ็ดค่ะ
อ๋อครับผมครับ
ฝากให้
ครับ
ดีใจมากค่ะไปเด้อ
ครับครับไปแน่นอนครับ
อย่าไปเด้อ
ครับ
ไปเจอกันกับแม่เด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
มาบ้าน
เจอกับแม่เด้อ
ครับ
รู้สึกยังไงครับมาบ้าน
ก็รู้สึกดีใจที่ลุงพลเป็นคนดีค่ะ
ก็
ฟังข่าวเรื่อยๆ
เราเรารู้สึกยังไงกับลุงพลกับกระแสของการโดนแบนเนี่ยแล้วมีผลอะไรกับลุงพลไหม
ไม่ไม่มีกระแสอะไร
ไม่มีผลเนาะ
ฟังข่าวก็คือเหมือนแกเป็นคนดีค่ะ
เราก็ยังรักลุงพล
ใช่รักลุงพลคิดคิดว่าแกเป็นคนดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ นี่นะครับคือบรรยากาศล่าสุดนะครับผมของ บ้านลุงพลนะครับ ตอนนี้ก็หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะครับรถหน้าบ้านลุงพลก็เยอะนะครับตอนนี้เนาะ
มาด้วยใจที่รักในลุงพลนะครับ
ดูรถหน้าบ้านลุงพลนะครับตอนนี้นะฮะ
มาไกลก็พอ
ได้ได้ครับ
ร้านบุษบามะพร้าวแก้วครับที่เชียงคาน
อ่าพูดพูดพูดใหม่ก็ได้ครับ
บอกใหม่ไหม
ที่ร้านบุษบามะพร้าวแก้วนะคะที่เชียงคานแก่งคุดคู้นะคะ
ครับยังไงก็
ไม่ไม่แก่งคุดคู้ก็แวะได้นะคะน้ำมะพร้าวดื่มฟรี
เอฟ ซี ลุงพล
อ่า เอฟ ซี ลุงพล
อ่ามีอะไรจะฝากถึงลุงพลบ้างครับวันนี้ที่ที่มา
ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ
มาแล้วไม่เจอเนาะ
จ้า
ยังไงก็
วันนี้มาไม่เจอลุงพล
ครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
จะเดินทางไปไหนต่อครับทีนี้
กลับบ้านค่ะ
กลับเชียงคานเลยใช่ไหม
ค่ะกลับ
ครับยังไงก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับผมครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้คณะจากเชียงคานนะครับผมก็จะได้ เดินทางกลับแล้วนะครับผมตอนนี้เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมมาสองคันนะครับวันนี้เนาะรถตู้คันสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ คันสีขาวนะครับผมอยู่ด้านหน้านะครับ อ่าตอนนี้นะฮะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมยังไงก็ อย่าลืมนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะ นี่นะครับบรรยากาศ เอฟ ซี นะครับที่หลั่งไหลกันเข้ามาณตอนนี้นะฮะ
หลวงทางเข้านครพนมครับเมื่อวานผมก็ไปอยู่บ้านนาหลวง
โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ